พอเราทำชำนาญแล้วเนี่ยก็จะใส่10 step เหมือนโรนัลโดก็ได้เลยนะคะ
ใช่
เขาบอกเลยว่าคู่แข่งหัวทิ่มแน่นอน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่
ช่อง J2 Football Skills Channel
Channel
เจเจค่ะ
ใจใจครับ
ก็วันนี้พวกเราก็จะมาสอนท่าฟุตบอลหลอกล่อพื้นฐานนะคะ
ก็จะมีท่า scissor step over แล้วก็ท่ากระชากหนีครับ
ถ้าเพื่อนเอาไปฝึกตามนะคะ รับรองว่าหลอกคู่แข่งหัวทิ่มแน่นอนใช้รับชมได้เลยค่ะ
นิ่มได้ รับชมได้เลยค่ะ
ท่า scissor นะคะ ให้เราเลี้ยงจี้เข้าหาคู่ต่อสู้ไวๆหลังจากนั้นก็สับขาหลอกค่ะ แต่ว่าใจความสำคัญเนี่ยก็คือจะต้องโยกไปทั้งตัวนะคะ ให้ทำอย่างนี้ค่ะ โยกไปทั้งตัวนะ ใช้ข้างไหนก็ได้นะคะ จะข้างซ้ายก็ได้ ข้างขวาก็ได้ แต่ว่า ถ้าสมมติว่าเราอยู่กับที่เนี่ยแบบทำอย่างเงี้ยเนี่ยคู่ต่อสู้ก็ไม่หลงค่ะ แต่ว่าถ้าทำอย่างนี้เนี่ยคู่ต่อสู้หลงได้มากกว่า หลังจากนั้นก็กระชากหนีไปเลยค่ะ ใช้ขาข้างหนึ่งสมมติว่าใช้ข้างซ้ายเนี่ยกระชากขวา ใช้ข้างขวากระชากซ้ายค่ะ ใจใจถึงเวลาสาธิตแล้ว ต่อไปเป็นท่า step over นะคะ ก็คล้ายๆกับ scissor ค่ะไม่ยาก เลี้ยงจี้เข้าหาคู่ต่อสู้ค่ะ หลังจากนั้นก็สับขาหลอกแต่ว่าคราวนี้เนี่ยสับเข้า scissor จะสับออกใช่ไหมคะนี้สับเข้าค่ะ เนี่ยสับเข้าเหมือนเดิมค่ะ โยกไปทั้งตัว โยกไปทั้งตัว หลังจากนั้นก็ใช้ขาข้างเดียวกันที่เราทำ step over เนี่ยกระชากหนี เอาข้างขวา step ก็ ขวากระชาก ซ้าย step ก็ซ้ายกระชากค่ะ ใจใจสาธิตไปถึงเวลาแล้ว ต่อไปนะคะ เป็นท่ากระชากหนีค่ะ ท่านี้นะคะผมว่าพื้นฐานสุดๆค่ะ basic สุดๆจนเท่าที่จะ basic ได้เลย ก็นะคะแล้วก็จะกระชากหนีด้วยความเร็วสูงสุดค่ะ แต่ว่าเราจะไม่ทำให้ทื่อนะคะ ก็ใส่ step หลอกไปทีนึงค่ะ โยกหลอกทีนึงแล้วก็กระชากหนี โยกหลอกทีนึงแล้วก็กระชากหนีค่ะ ใจใจสาธิต
พี่เจสาธิตเองค่ะ
พยายามฝึก3ท่านี้ให้ชินนะคะเวลาคิดอะไรไม่ออกก็ทำท่านี้แหละค่ะให้ร่างกายมันไปเองเลยนะคะพอเราทำชำนาญแล้วเนี่ยก็จะใส่10
ใช่ครับ ใช่ครับ อืม
step เหมือนโรนัลโดก็ได้เลยนะคะ
ใช่
เขาบอกเลยว่าคู่แข่งหัวทิ่มแน่นอน
ไม่
ยังไงก็ ถ้าสมมติว่ามีคำถามอะไรก็ถามพวกเราไว้ข้างล่างนี้เลยนะคะ
เลยนะครับ คอมเมนต์ข้างล่างคอมเมนต์เลยนะครับโอ้สำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มั่วไหม
มั่วมาก
ไปเถอะเด็กทีค่ะ